นะครับ
อุโมงค์เจ็ดร้อยปี
อายุรวมกันแต่ละต้นเหรอครับ
อายุของเขา เจ็ดร้อยปีต้นยาง ต้นยางนา
ถูก
ภาษาโบราณเรียกว่าเจ็ดชั่วโคตรคือว่าโคตรหนึ่งร้อยปี
คนละร้อย
นี่เจ็ดร้อยปี
เจ็ดอายุ
เพราะนั้นอายุเขายืนมากที่ถึงได้อยู่ว่าต้น
อ๋อ
ต้นใหญ่มากอะไรเงี้ย
มันจะเปลี่ยนสีไหมคะมีฤดูที่มันเปลี่ยนสีไหม
อะไรนะ
มีฤดูที่มันเปลี่ยนสีไหม
เปลี่ยนคือว่า
เป็นสีน้ำตาลเหรอ
ใบใช่ไหม
อืมใช่ใช่ค่ะ
ใบเขาจะเป็นพืชที่ผลัดใบทั้งปีแต่ใบจะอย่างนี้ตลอดเลย
แต่ทั้งปี อ๋อ
จะไม่บาง ใบจะอยู่เงี้ย
ถ้ามันเปลี่ยนสีสวย
ครับ
อืม
สีน้ำตาล
เพราะฉะนั้น
เออเป็นสีเหลือง
อันนี้คือเป็นต้นไม้ตั้งเป็นต้นไม้ของพ่อต้นไม้ของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ท่านไปเก็บที่เพชรบุรี แล้วมาเพาะที่ในวังสวนจิต แล้วก็พยายามจะเก็บพันธุ์นะขยายพันธุ์ให้คนไทยไปปลูกเยอะๆก็เลยตั้งชื่อว่าอุโมงค์เจ็ดร้อยปี
ครับที่เราได้เห็นอยู่นี้เนี่ยปลูกมากี่ปีแล้วครับ
ห้าปีครับเนี่ย
ต้น ต้นยางนี้ห้าปีแล้ว
ครับห้าปี
อันนี้คือต้นยางนานะ
ครับยางนายางนาก็มีแบ่งเป็นสองประเภทนะ ยางนาขาวกับยางนาแดง ยางนาขาวคืออย่างเงี้ย แต่ยางนาแดงจะเป็นลักษณะแตกเป็นร่อง
อ๋อไม่เกี่ยวกับสีเขาอย่างนี้
ครับ อ่าไม่เกี่ยวอันนี้ขาว
มันจะเรียบกว่าเหรอครับ
อันนี้ผิวเอ่อผิวของจะเรียบนะอันเนี้ย
อ๋ออันนี้จะเรียบกว่า
แต่อันนี้จะแตกหยักๆแต่การใช้เนื้อไม้ก็คล้ายๆกัน ลักษณะคุณสมบัติใกล้เคียงกันไม่มีปัญหา เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญไป
ถ้า ถ้าเทียบชั้นกันนี่อะไรจะเหนือกว่ากันหรือหรือ
ยางนาแดงยางนาแดงจะ
ใช้ประโยชน์พอกัน แดงแดงจะดีกว่านะ
เนื้อไม้จะจะ ค่อนข้างจะแข็งแรงกว่า
อืม
แต่ยางนาขาว ครูบาอาจารย์บอกว่าจะโตไวกว่า ครับ
อ๋อ <laughs>
แล้วแบบที่แตกเยอะๆแบบนี้อะค่ะ
อันนี้ยางนาขาวว่าสาเหตุที่แตกเยอะเนี่ยเพราะอะไรไหมฮะ ต้นไม้สมบูรณ์ เขาขยายเซลล์ได้ไว
มันอ้วนอย่างเงี้ยเหรอคะ
แล้วเขาแตก แตกเพื่อขยายเซลล์ คือต้นไม้โตไวอ่ะ เขาจะแตกร่อนออกไปเลย อันไหนเหมือนคนเรามีขี้ไคลอ่ะ เราเราขัดขี้ไคลออกเนี่ยมันจะเป็นเซลล์ที่ตายแล้ว
อ๋อ
เพราะฉะนั้น อันนี้คือต้นไม้ที่โตไวก็เลยขยายเซลล์ได้ไว